YG สปอยคัมแบ็กใหม่ BLACKPINK อึ้งใช้ทุนการผลิตสูงที่เคยมีมา คอนเฟิร์มแล้วว่าสี่สาว BLACKPINK ที่สมาชิกประกอบไปด้วย เจนนี่ ลิซ่า โรเซ่ และจีซู กำลังเตรียมคัมแบ็กเพลงผลงานใหม่ในรอบปีครึ่ง และจะปล่อยออกมาให้แฟนทั่วโลกติดตามกันสิงหาคมนี้ ล่าสุด YG Entertainment ได้เผยความคืบหน้าการคัมแบ็กใหม่ของ BLACKPINK ว่า BLACKPINK กำลังถ่ายทำ MV สำหรับคัมแบ็กอยู่ YG บอกกับสื่อว่า MV ตัวนี้ใช้งบด้านโปรดักชั่นสูงที่สุดที่เคยทำมา รวมถึงกระบวนการทั้งหมดถูกจัดเตรียมอย่างเป็นการระบบภายใต้แผนงานที่ละเอียดถี่ถ้วน และ BLACKPINK จะเริ่มต้น World Tour หลังจากคัมแบ็กพร้อมเพลงใหม่หลายเพลง งานนี้ BLINK ทั่วโลกเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียมเงินให้พร้อมกันเลยจ้า